สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายสิพาเฮ็ดพาสต้าพี่น้อง พาสต้าซอสมะเขือเทศ ก่อนอื่นก็ค้างน้ำให้เดือด หยอดน้ำมันจักหน่อยค่ะพี่น้อง ลวกเส้น ใส่น้ำมันนี่เพื่อบ่ให้เส้นมันเหนียวเด้อพี่น้อง บ่ให้เส้นมันติดกัน นี่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ใส่มักกะโรนีพี่น้อง แต่ยายบ่มีมักกะโรนี ยายเลยใส่พาสต้า นี่ค่ะพี่น้อง ต้มไว้ประมาณห้านาทีเจ็ดนาทีนี่ล่ะพี่น้อง หรือว่าเราสิกะเอา เราก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะว่ามันสุกบ่สุก เฮ็ดอาหารว่างพี่น้องกินเล่น สุกแล้วค่ะพี่น้อง ตักออกค่ะบัดนี้ เอาบัดนี้เราก็สิมาผัดเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เนยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เนยมันสิหอม รสกลมกล่อม ใส่กุ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ผัดกุ้งพี่น้อง ผัดกุ้งผัดไข่ไข่ซะก่อน ผัดไข่ผัดเครื่องค่ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ใส่ไข่ค่ะพี่น้อง ต้องผัดใส่กันเด้อค่ะ ผัดไข่ผัดกุ้ง หอมหัวใหญ่ นี่ค่ะพี่น้อง ผักสามสีพี่น้อง ผัดใส่กันแล้วจังตักมาปรุง น้ำตาลค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้อง ปรุงรสตามชอบค่ะพี่น้องแล้วแต่ไผสิใส่หยังเนาะค่ะเนาะ บางคนก็บ่มักซอสฝาเขียวก็บ่ใส่ เพิ่มสีสันพี่น้อง ซอสมะเขือเทศค่ะพี่น้อง ปรุงรสค่ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เด้อค่ะนี่ ซอสมะเขือเทศนี่ นี่ค่ะตัดรสชาติด้วยซอสพริก สีน่ากินบ่ค่ะ หอมบ่ค่ะพี่น้อง ยายเฮ็ดยายยังบ่หอม เฮ็ดเองหอมเอง ชิมรสชาติดูพี่น้องมันเป็นจั่งใด แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เอาเส้นพาสต้าที่เราลวกนะพี่น้องลงผัดเด้อค่ะบัดนี้เอาลงเลยค่ะ โอ้มากินนำยายเด้อค่ะพี่น้องเต็มกระทะเลย มันจะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้อง กินนำยายเด้อค่ะบัดนี้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ มาค่ะมากินนำยายเด้อค่ะบัดนี้ ตักใส่จานเสิร์ฟพี่น้องด้วยบัดนี้ มาค่ะมาเบิดสุคนพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิดสุคนก็กินบ่เบิดเต็มกระทะหนึ่งพี่น้อง ยายเฮ็ดเผื่อไว้ ใส่กล่องเข้าตู้เย็นพี่น้อง อยากกินยายก็เอามาเวฟเอา กุ้งก็ตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง อาคลิปนี้ อาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง อย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ